สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลคู่แรกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่สองระหว่างทีมชัคห์ตอร์อันดับหกเบลารุสปะทะมาริบอร์สโลวีเนียสนามเยนีเซกายาอัตาเติร์กตาร์มูยูเวลาเที่ยงคืนราคาบอลเลือกฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมชัคห์ตอร์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมาริบอร์เสมอสี่แพ้หนึ่งความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นชัคห์ตอร์ของสื่อเซอร์เกย์ตายูเยฟเกมเลกแรกบุกไปยันเสมอมาริบอร์มาได้ถือว่าได้เปรียบเลยครับเพราะเกมนี้ได้เล่นในบ้านสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีโรมันยูเซฟชุกแบ็คขวาที่เจ็บในเกมลีกเลกแรกกับเซนเตอร์แบ็กอย่างรุสลานฮาดาเควิชสองรายด้วยกันนอกเหนือจากนั้นมีผู้เล่นฟิตพร้อมลงสนามทุกคนด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีสามประสานหน้าจะเลือกใช้อีกอร์ อิวานโนวิชวาเดมโบดาโบและวิเตอร์เซฟาลงเล่าสกอร์ในเกมนี้ฝั่งทีมเยือนมาริบอร์ตัวแทนจากสโลวีเนียภายใต้การทีมของโรวันโด คาราโนวิชสภาพความพร้อมนั้นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และเชื่อว่ายังจะคงใช้ผู้เล่นชุดเดียวกันกับในเลกแรกโดยที่เลนกลางจะวางล็อกโคนาเวเตอร์อองตวนมาคุมบูและมาโกโบซิตคอยปั้นเกมโดยมีหน้าเป้าเป็นโรโกบาตูนาร่าหอกร่างยักษ์ลงบูในเกมนี้ทัศนะของบอลทีเด็ดเกมเลกแรกในบ้านของมาริบอร์จบที่เจ้าเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ โดยมีมาริบอร์มีโอกาสจบสกอร์ได้หลายต่อหลายครั้งมากกว่าแต่ขาดความเฉียบคมทำให้ต้องเหนื่อยต่อในเลกสองในบ้านของชัคห์ตอร์ด้วยเกมนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นตัวแทนจากเบลารุสน่าจะใช้กลยุทธ์เดิมเหมือนกับนัดแรกซึ่งเชื่อว่าจะสร้างความยากลำบากให้กับมาริบอร์อย่างแน่นอนราคาเปิดออกมาให้เลือกยอมรับเลยว่าเป็นราคาที่ฟันธงเจาะจงได้ยากมากๆเอาเป็นว่าวันนี้มีบอลหลายคู่ข้ามคู่นี้ได้ขอแนะนำให้ข้ามไปจะดีที่สุดครับเพราะบอลออกได้หลายหน้าโอกาสเสียทรัพย์มีสูงจริงครับแต่ถ้าให้เลือกแล้วก็ขอแนะนำให้อยู่ฝั่งมาริบอร์เพราะเกมเล็กแรกของพวกเขาส่งบอลข่มชัคห์ตอร์อยู่พอสมควรเลยเกมนี้มีโอกาสเบียดชนะครับฟันธงมาริบอร์เชือดฟันธงสกอร์มาริบอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ดต่อสิบ วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกเลกแรกระหว่างทีมเฟรนซารอสฮังการีปะทะโทบอลซาคัสถานอันดับสี่เวลาตีหนึ่งสนามกรูปามาอารีนาราคาบอลเฟรนวารอสต่อ หนึ่ง หนึ่งจุดสองห้า ลบสิบ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสองทีมเฟเรนวารอสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโทบอลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเฟเรนวารอสทำได้แค่เสมอศูนย์ต่อศูนย์ในเลกแรกจึงต้องกลับมาชนะในบ้านส่วนขุมกำลังหลักๆจากเกมที่แล้วก็อยู่กันครบถ้วนขณะที่ไรอัน เอ็ม อาร์ อี ดาวซัลโวของทีมซีซั่นก่อนอาจจะกลับมาเป็นตัวจริงประสานงานร่วมกับฟรองโบรีและต็อกมักเอ็นกวนเช่นเดียวกับอิตซาไลดูนีจะคุมกลางต่อไปโทบอลเมาหมัดต่อเนื่องหลังจากไม่ชนะใครมาเลยสามเกมส่วนกำลังสำคัญก็ยังอยู่กันครบถ้วนและคงใช้ชุดเดิมจากเลกแรกที่ลงสนามอาจปรับเพียงแค่แนวรุกด้วยการส่งอีกอร์เซอร์เกฟกองหน้าชาวอุซเบกิสถานกลับมาลาตะข่ายประสานงานร่วมกับโซรันโทซิสและออกัสทากิเบอร์เกนทัศนะของบอลทีเด็ดทำได้ตามเป้าแล้วในเลกแรกที่ยันเสมอศูนย์ต่อศูนย์เชื่อว่าออกมาเยือนคงรอดยากเนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนอีกทั้งมาตรฐานเจ้าถิ่นคงเป็นทุนเดิมหลังจากที่ผ่านเวทีระดับนี้มาโชกโชนแถมสถิติในบ้านก็แข็งแกร่งแพ้เพียงแค่สามจากแปดเกมเท่านั้นและเสียท่าต่อทีมระดับบิ๊กอย่างยูเวนตุสกับบาร์ซ่าเท่านั้นขณะที่อาคันตุกะเคยลงเตะมาเพียงแค่สามนัดห่างหายจากแชมเปี้ยนลีกไปนานกว่าสิบเอ็ดปีดังนั้นวัดจากภาพรวมเฟเรนวารอสไม่น่าพลาดราคา หนึ่งจุดสองห้า อยู่บนต่อไปก่อนมุมชนะพร้อมยิงขาดมีสูงผลบอลที่คาดเฟเรนวารอสชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจแปดต่อสิบวิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกเลขสองระหว่างทีม ซี เอฟ อาร์ คลูสโรมาเนียปะทะพิวนิกอาร์เมเนียเวลาตีหนึ่งครึ่งสนามดรคอนสแตนตินราโดเลสคูราคาบอลคลูสต่อ หนึ่งจุดห้า บวกสิบ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมคลูสชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งพิวนิกชนะสองเสมอสามความพร้อมก่อนเกมคลูสทำได้แค่เสมอมาในเลกแรกศูนย์ศูนย์แต่กลับมาเล่นในบ้านก็ยังได้เปรียบเยอะอยู่ดีขณะที่สภาพความพร้อมไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาจากเลกแรกถึงแม้โรเจอร์แนวรุกคนสำคัญเจอไล่ออกจากเกมแต่ก็ไม่มีผลกับรายนี้จึงประสานงานกับกราเบียลเดบยูดาวยิงพวกเขาเมื่อปีที่แล้วและใช้ซีเปรียนเอดักกับเคลาอิดูเปรติดราซัพพอร์ตอีกแรงพิวนิกทำได้ดีแล้วในเลกแรกเมื่อยื้อเสมอมาได้ในเลกแรกอีกทั้งไม่มีรายงานตัวผู้เล่นเจ็บนัดนี้พร้อมจัดทีมที่ดีสุดลงเล่นโดยจะยึดผู้เล่นเซตเดิมแดนกลางมีตัวทีมชาติอาร์เมเนียอย่างอาตักดาซินยานและฮอฟฮาเนสฮูรูตุนยานปล่อยให้ยูซูฟโอตุนมันโยและเนมันยามาลาโดโนวิชประสานงานแดนบนทัศนะของบอลทีเด็ดน่าจะประสบความสำเร็จแล้วหลังจากเสมอกับคลูดมาในเกมแรกสำหรับพิวนิกเพราะออกมาเยือนคงหวังยากกับมาตรฐานที่เป็นรองค่อนข้างเยอะอีกทั้งสถิตินอกบ้านรายนี้ย่ำแย่เป็นทุนเดิมเมื่อเจ๊งใช้ไปถึงเก้าจากสิบเอ็ดทริปที่ผ่านมาขณะที่เจ้าถิ่นพลาดท่าเพียงครั้งเดียวตลอดแปดทริปที่ผ่านมาใน ยู ซี แอล มองจากราคา หนึ่งจุดห้า วัดบอลต่อไปก่อนเข้าวินแน่ๆลุ้นเม็ดสองผลบอลที่คาดคลูดกดสองต่อศูนย์อัตราความมั่นใจแปดต่อสิบ
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวันสามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดและเราจะบวกไปด้วยกัน